ทำยังไงจะให้ได้คลิป 3 นาที นาจะไม่บอกว่าให้ทำไปเรื่อยๆหรอกค่ะ นาจะบอกว่าให้คุณทำคือให้คุณเขียนไว้ว่าวันนี้คุณจะพูดอะไร 10 วินาทีก่อน คือตอนแรกคุณทำ simple ไปก่อนว่า 10 วินาทีแรกคุณจะทำอะไรอย่างเช่น วันนี้นะ ฉันจะพาเธอมาทำกับข้าวโดยที่เป็นกะเพราแบบอื้อหือมากอะไรประมาณนี้ นี่คือ 10 วินาทีแรก แล้วทีนี้ทำเป็น 30 วินาที ก็ใช้วิธีการคือ อ่ะกะเพรามีอะไรบ้าง จับมาเลยจ้ะ 1 มีพริก 2 มีกะเพรา 3 มีหมูสับ 4 มีนู่นนี่นั่น น้ำยาอะไรก็พูดลงไปเพราะว่านาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ <laughs> นาก็ไม่ใช่สายที่ทำกับข้าวด้วย พูดให้มันได้ถึง 30 วินาที คือเขียนสคริปต์ไปทีนี้ step ที่ 3 คือทำ3 นาที เราก็พูดถึงของกะเพรานี่แหละ ว่าผัดกะเพราเริ่มต้นไปยังไง จากใส่น้ำมันจากใส่นู่นนี่นั่น แต่ในสิ่งที่เราพูดเกี่ยวกับการทำกะเพรา เราต้องเขียนหัวข้อเขียนแคปชั่นน่าดึงดูดอย่างเช่น อันแรกอ่ะ10 วินาทีแรกคุณอาจจะบอกว่า ดูซิว่าคลิปเนี้ยจะมีอะไรเกิดขึ้นอะไรประมาณเนี้ยคือให้มันดึงดูดได้ แล้วคลิปที่2ก็จะพูดถึงว่าผัดกะเพราแสนวิเศษอะไรคุณก็ตั้งชื่อขึ้นไปเลย ให้มันแบบคนเขาอยากมองเขาอยากดู แล้วต่อไปคลิปที่เป็น 30 วินาที คุณก็พูดถึงเชิงว่า ผัดกะเพราแบบไหนนะ ถึงจะออกมารูปแบบนี้ได้ เอองงจริงอะไรประมาณนี้คือ เรียกให้คนเขาสนใจ เรียกให้คนเขาเออฉันทำเธอทำอะไรอยู่กำลังทำอะไรอยู่ในตอนนี้ คือฉันก็อยากรู้คือพยายามดึงสิ่งที่เราอยากให้คนเขารู้ว่าเราทำอะไรนี่ออกมาไง โดยที่เป็น step ของการทำสคริปต์นะ โอ้ยทำคลิปไม่ใช่ทำสคริปต์ไม่ใช่ทำสคริปต์ทำคลิป 1 วัน 3 อย่างที่นาเคยบอกว่าทุกวันควรจะทำให้ได้ อันนี้มันเป็นช่องของนาที่นาเคยทำแล้วนาได้ผลจริง นาก็เลยมาบอกมาเล่า ก็อยากลองให้ทุกคนทำคลิป เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าแน่นอนค่ะ ข้อความรูปภาพมันได้เงินไว มันเข้าถึงไว คนเห็นแป๊บเดียวก็ได้ แต่ถ้าสมมติว่าคุณทำคลิปอ่ะ10 วินาที30 วินาที แล้วก็ 3 นาทีเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันแบบคนที่เขาไปไกลแล้วเขาสามารถทำได้ไง คุณต้องไปจากไกลก่อนแล้วเข้ามาใกล้รู้ไหม คือสิ่งที่มันน่าจะท้าทายที่สุดคือคลิป 3 นาที เพราะโดยปกติแล้วคนที่เริ่มต้นส่วนใหญ่คลิป 3 นาทีนี้จะทำไม่ได้ แล้วก็ทำยากมาก ส่วนใหญ่เท่าที่นาเห็นจะมีคลิปที่แบบว่า ยังไม่ถึง 3 นาที แล้วก็พูดเป็นใน step ที่แบบว่าอะไรประมาณนี้คือแบบช้าๆแล้วก็ไม่แบบไม่สอดคล้องกับสิ่งที่มันเป็นไปอย่างเงี้ยนะก็เลยอยากจะให้แนะนำสำหรับที่เป็นประสบการณ์นะก็คืออยากจะมาเล่าให้ฟังว่าพยายามทำให้ได้คลิปวันวันหนึ่ง3 นาที3 คลิป 3 คลิปก็คือ 10 วินาที 30 วินาที แล้วก็ 3 นาทีต้องทำให้ได้ ถ้าคุณทำได้ แล้วคุณจะ มีความรู้สึกว่ามันง่ายง่ายไปเองแล้วไม่อยากให้โฟกัสตรงเรื่อง money มากเกินไป อยากให้โฟกัสตรงที่ว่าเราจะทำอะไรให้คนดูเราสร้างตัวตนก่อนดีกว่าเนาะเออ